และนี่คือ สาม เคล็ดลับถ้าคุณอยากจะสำเร็จในโลกออนไลน์ครับ คุณครับผมสอนคนมาเยอะ ผมไป train ให้กับหลาย ๆ แบรนด์ครับ และ สาม เคล็ดลับนี้เป็น สาม เคล็ดลับที่เป็น key ที่ผมบอกลูกศิษย์ทุกคนนะ ข้อที่ หนึ่ง ครับ เคล็ดลับของการประสบความสำเร็จในโลกออนไลน์ ข้อที่ หนึ่ง คือ testimonial ฮะหรือคือรีวิวครับ โลกออนไลน์คุณไม่รู้จักผม ผมไม่รู้จักคุณบ้านคุณอยู่ไหนผมก็ไม่รู้ครับ อยู่ๆเปิดโป้งขึ้นมาผมไม่รู้คุณคือใครดังนั้น testimonial หรือรีวิวสำคัญที่สุดครับ โลกออนไลน์ ถ้าคุณอยากสำเร็จคุณต้องเป็นนักล่ารีวิวฮะคุณต้องล่ารีวิว มีรีวิวยิ่งเยอะยิ่งดีครับทำไม Shopee เอ่ย Lazada เอ่ยพยายามให้คุณไปกรอกรีวิวทำไมเอ่อ Agoda ทำไม Booking dot com พยายามล่ารีวิวจากคุณครับ รีวิวมีส่วนสำคัญมาก เพราะมีส่วนในการประกอบการตัดสินใจของลูกค้า เขาไม่รู้หรอกครับว่าของคุณดีไม่ดีของคุณอร่อยไม่อร่อย ของคุณใช้แล้ว work ไม่ work ของคุณทนไม่ทนคุณบริการดีหรือเปล่า แต่เขาดูรีวิว คุณพูดเองมันไม่มีน้ำหนัก แต่คนอื่นพูดแทนคุณ ลูกค้าพูดแทนคุณ คนที่เคยใช้แล้วพูดแทนคุณ มันมีน้ำหนักมากกว่า คุณจงเป็นนักล่ารีวิว นั่นพอเวลาคุณคิดโปรโมชั่นต่างๆ คุณต้องเผื่อขยักหนึ่งด้วย ว่าถ้าเขามารีวิวให้คุณ คุณมีอะไรที่จะตอบแทนให้เขา หรือคุณสามารถสร้าง connection อะไรให้เขาพอใจมากๆ และเขามารีวิวให้กับคุณครับ และข้อที่สองกุญแจข้อที่สองเลยคือ ความสม่ำเสมอครับ มีอยู่คำหนึ่งของฝรั่งเขาบอกว่า consistency beat intensity consistency คือความสม่ำเสมอ intensity คือการทำแบบหนักๆครับ ความสม่ำเสมอเนี่ยสามารถชนะการทำแบบหนักๆ คือบางคนเนี่ยบ้าพลังทำโป้งโป้งทีเดียว แล้วหายไปนานเลยครับทำแล้วก็มีฟิตมาทำก็ทำมาทำใหม่โป้งโป้งแล้วก็หายไปอีกครับ แบบนี้ไม่รอดครับ เพราะ keyword ของโลกออนไลน์คือความสม่ำเสมอในการลงคอนเทนต์ ความสม่ำเสมอแปลว่าอะไร ถ้าอาทิตย์หนึ่งสัปดาห์ละสองวันคือสองวัน สัปดาห์ละวันคือวัน ทุกวันคือทุกวัน วันเว้นวันคือวันเว้นวัน แต่ไม่ใช่ว่าลงทีปุ๊บแล้วก็หายไปสามเดือนสี่เดือนครับ คุณเชื่อไหมฮะ ผมเคยมีไปต่างจังหวัดอยู่ครั้งหนึ่ง แล้วต้องการหากางเกงสีขาวเพื่อจะเข้าวัดครับ ปรากฏว่าผมไป search นะครับว่ามีร้านขายกางเกงขาวกางเกงเข้าวัดเลยนะครับ ที่ไหนบ้างในจังหวัดไหน คุณเชื่อไหมเกือบทุกร้านเลยครับทำโพสต์ล่าสุดนี่คือปีหกสามบางบางเพจเนี่ยทำโพสต์ล่าสุดปีหกสองแล้วผมก็ไม่มีความมั่นใจครับว่าตกลงแล้วร้านมันยังเปิดอยู่หรือเปล่า หรือมันทำไปแล้วมันเลิกทำไปแล้วก็ได้ครับจนกระทั่งมีร้านหนึ่งที่โพสต์ล่าสุดคือเดือนที่แล้วครับผมถึงตัดสินใจไปซื้อร้านนั้นคุณเห็นไหมคุณเสียยอดขายไปเยอะมากกับการที่คุณไม่ สร้างความสม่ำเสมอ บางคนเบื่อไง คิดว่าโพสต์แบบเดิม โพสต์ซ้ำๆ โพสต์แบบเดิม โพสต์ไม่มีอะไรเปลี่ยนใหม่ แต่การที่คุณโพสต์ซ้ำๆ การที่คุณโพสต์อย่างสม่ำเสมอ มันจะทำให้ลูกค้าเห็นว่า เฮ้ย อย่างน้อยเนี่ย มึงยังเปิดร้านอยู่นะ มึงยังไม่ได้ปิดร้านนะ ถ้าเป็นร้านที่คุณเดินผ่าน เป็นร้านที่คุณเดินผ่านตลาด คุณยังรู้นะครับว่าร้านนี้เปิด ร้านนี้ปิด แต่ ในออนไลน์คุณไม่รู้นะว่าร้านนี้เปิดหรือว่าร้านนี้ปิดอยู่ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญเลยคือ คุณต้องมีความสม่ำเสมอในการลงคอนเทนต์ครับ และข้อที่สามครับ ข้อนี้เป็น keyword สำคัญเลยครับ คือ personal branding หรือการสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ครับ ในโลกออนไลน์เนี่ย ของมันขายคล้ายๆกันเยอะ location ตัดทิ้งฮะ สินค้าเนี่ยคล้ายๆกันเยอะ คุณอาจจะขายของซ้ำกับอีกประมาณ หนึ่งร้อย เจ้า ที่ขายเหมือนคุณ หนึ่งพัน เจ้าที่ขายเหมือนคุณ และอะไรทำให้เขาอยากจะซื้อกับคุณล่ะครับ เพราะเขาชอบคุณ เขาชอบตัวตนของคุณ มีคนขายของคล้ายกับพิมรี่พายเยอะครับ สินค้าทุก product ของพิมรี่พายมีคนขายของคล้ายกันหมดกับเขาครับ ไม่ว่าจะเป็นดีท็อกน้ำหอมทุกอย่างเหมือนกัน แต่ทำไมคนถึงอยากซื้อพิมรี่พาย เพราะเขารู้จักพิมรี่พาย เขารักพิมรี่พาย มีคนขายกุ้งแห้ง มีคนขายปลาอบ มีคนขายปลาอบแห้ง มีคนขาย ของเหมือนบางซันเยอะแยะ แต่ทำไมคนอยากซื้อบางซันนะ เพราะอะไรครับ เพราะเขารักบางซันครับ มีคนขายกุ้งลายเสือเหมือนกับเพจกันตังทะเลสดเยอะแยะ มีคนขายปลาตัวใหญ่เหมือนเพจกันตังทะเลสดเยอะแยะ แต่ทำไมคนอยากซื้อบาง กันตังทะเลสดอ่ะ เพราะเขารักคุณอู้ คุณอู้เป็นเจ้าของกันตังทะเลสด เห็นไหมดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสร้าง personal branding คุณสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ขึ้นมาได้ เมื่อนั้นน่ะลูกค้าอยากที่จะซื้อสินค้ากับคุณครับ แต่คุณเห็นไหมครับ สามข้อนี้มีอะไรซ้ำกันครับ อย่าขี้เกียจครับ เพราะถ้าคุณไม่ ถ้าเกิดคุณไม่ขยันในการหา testimonial คุณไม่ขยันในการที่จะทำคอนเทนต์สม่ำเสมอ คุณไม่ขยันในการทำ personal branding ถ้าคุณขี้เกียจ สามอย่างนี้ไปไม่รอดครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จในโลกออนไลน์ สามอย่างนี้ลืมไม่ได้ครับ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ครับ คุณสามารถติดตามที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจ ทุกวันเวลา เจ็ดโมงครึ่งจะมีคลิปความรู้แบบนี้ครับ ส่งตรงถึงคุณทุกวัน ถ้าคุณไม่อยากพลาด คุณสามารถติดตามที่แอสไซ Bank Supakit ครับ ทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ เราจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ แต่ครับ ตอนนี้ผมทำคลิปย้อนหลังเป็นบทเรียนทางการขายทางธุรกิจเนี่ยกว่า หนึ่งพัน บทเรียนอยู่ใน YouTube Channel Coach Bank Supakit ครับ คุณสามารถเข้าไปดูได้เลยครับ คุณสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้เลยฟรี นะฮะใน YouTube Channel Coach Bank Supakit ครับ แล้วมีหลายๆบริษัทหลายๆองค์กรนะครับ นักธุรกิจหลายคนที่ผมเจอเขาบอกว่าเขาได้ความรู้จากเนี้ยแล้วไปต่อยอดธุรกิจเขาได้เยอะมาก ไปต่อยอดยอดขายเขาได้เยอะมากครับ ดังนั้นอย่าลืมครับ เข้าไปดูที่ YouTube Channel Coach Bank Supakit ครับ